สวัสดีค่ะ ไร่นาสวนผสมนิดภูไทกะเทิน มื้อนี้สิพาพี่น้องมา เบิ่งป่าขิงค่ะ สวนขิงของเฮาค่ะ ป่าขิงของเฮา กำลังสวยๆงามๆเลยค่ะพี่น้องฝนตกมาใส่เขียวเหงาๆขึ้นเนาะค่ะเนาะ ผักดีมีประโยชน์ ผักสมุนไพรไทยค่ะ ผักดีมีประโยชน์เพิ่นว่า โอ้ยมีประโยชน์อีหลีเด้อ อ้ามันแม่นขีดอีหยังล่ะ อันนี้คือไหลขึ้นมาย้วยๆแท้ ผักดีมีประโยชน์ มีประโยชน์ต่อสุขภาพและร่างกายเฮาเนาะค่ะพี่น้อง นี่ใบเพิ่นเฮาก็สามารถนำไปกินไปประกอบอาหารได้ค่ะ ต้นลำต้นยอดต้นอ่อน แม้กระทั่งหัวก็สามารถนำไปประกอบอาหารได้นะคะเนาะ ต้นเพิ่นใบเพิ่นเฮาก็เอาไปกินกับป่นกับแจ่วค่ะ กับซุปหน่อไม้นี่โอ้ยแซ่บเลยค่ะ เข้ากันขนาดเลยกับซุปหน่อไม้นี่ แล้วก็เอาไปอัน กินกับหยังล่ะพะนี่ห่อเมี่ยงปิ้งปลาว้ายหอมห่วยๆเลยค่ะพี่น้องเอ้ยผู้ใดเอ้าผู้ใดบ่ทันได้เคยลองลองเด้อค่ะเด้อแซ่บหลายค่ะ แล้วก็หัวเพิ่นเนาะค่ะเนาะเราสามารถเอานำไปประกอบอาหารได้ก็คือเอาไปผัดใส่หมูสามชั้น ผัดใส่ไก่ค่ะ นี่ล่ะ ก็คือคุณประโยชน์เพิ่นก็ ถ้าเรานำไปประกอบอาหารก็เป็นอาหารสมุนไพรเนาะค่ะเนาะช่วยลดการอักเสบในแผลค่ะช่วยขับน้ำนมเนาะค่ะเนาะพี่น้อง นี่ล่ะแก้ท้องอืดท้องเฟ้อค่ะสำหรับแม่ลูกอ่อนเนาะค่ะเนาะสำหรับคนทั่วไปเราก็กินได้ค่ะก็เป็นสมุนไพรในโตเนาะค่ะเนาะ นำไปประกอบอาหารได้ค่ะ ปลูกไว้ในครัวเรือนอย่างละเล็กละน้อย ไว้ถ้าอยู่ถ้ากินไว้ถ้าไป นี่ล่ะ เพิ่นดีผักดีมีประโยชน์ <laughs> เว้าไปเว้ามาก็ข่าซั่นตั่วน่ะ จักสิเว้าไปทางใดเนาะค่ะเนาะ ก็มีแต่ว่าผักดีมีประโยชน์ <laughs> อันนี้ก็คือปลูกเพื่อการทดลองนะคะเนาะ ทดลองเพื่อที่จะขยายสายพันธุ์ค่ะ ถ้าเราจะเฮ็ดในเชิงธุรกิจ ถ้าเราจะสั่งต้นพันธุ์มาเลยมันก็บ่ไหว ก็คือเราต้องลองปลูกไปอย่างละเล็กละน้อยซะก่อนว่าแนวใดมันเข้ากับสภาพดินเรานะคะพี่น้อง ทุกอย่างมีการมีมีต้นทุนค่ะพี่น้องเกษตรก็คือก็มีต้นทุนของเพิ่นเฮ็ดหยังทุกอย่างมันก็มีต้นทุนเนาะค่ะเนาะก็ต้องลองเบิ่งไว้ว่ามันจะเป็นไปได้บ่เราก็ปลูกไปอย่างละเล็กละน้อยค่ะ ก็คืออันนี้ก็คือเอามาปั่นพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ขิงนี่ก็มีประโยชน์ช่วยลดอิหยังเขาว่าลดลดน้ำตาลในเส้นเลือดได้บ่ในเลือดได้เพิ่นว่า แก้เมารถเมาเรือเพิ่นว่า อืมก็น่าจะใช่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าสมุนไพรเพิ่นก็มากมายหลายอย่างค่ะ มีวิตามินซี มีวิตามินบีเพิ่นว่า เออในทางด้านสรรพคุณในด้านเชิงวิชาการก็น่าจะประมาณนี้ แต่ว่าที่เรารู้ๆก็คือว่าแก้ท้องอืดเนาะค่ะ ท้องอืดท้องเฟ้อขับลมประมาณนี้ เป็นยาระบายอ่อนๆ ดีต่อสุขภาพก็คือปลูกติดบ้านไว้ก็คือดีเนาะค่ะเนาะ แก้ปวดหัวไมเกรนก็ได้เดะ ต้มกินมื้อละแก้วสองแก้วค่ะพี่น้อง แก้คลื่นไส้อาเจียนเมารถเนาะค่ะเนาะ ขับลมท้องอืดท้องเฟ้อนี่ก็คือพื้นฐานเฮาก็คือรู้ๆกันอยู่กับประมาณนี้ค่ะ ก็คือเอามาเล่ามาเว้าปั่นพี่น้องฟังค่ะ เอาไปสิพาย่างเลาะเบิ่ง เบิ่งแต่ป่าขิงนี่ล่ะมื้อนี้ บ่ต้องไปไสเนาะค่ะ มื้อนี้เอาเข้าป่าขิงอย่างเดียวค่ะ ปลูกไว้ปีหนึ่งสิฮอดขวบปี เจ็ดแปดเดือนนี่ก็ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคค่ะ ถือว่างามอยู่ ขนาดบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังอย่างเต็มที่นะคะเนาะ บ่ได้ใส่ฝุ่นพอกระดอค่ะ อาจจะเกี่ยวกับ <coughs> ดินเฮาดีแน่ <laughs> ดินเราดีนะคะเนาะ จ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณทั้งผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่เด้อค่ะ ทุกกำลังแรงใจโอ้ยดีต่อใจหลายค่ะ ดีมีประโยชน์หลายค่ะ <laughs> คล้ายๆผักดีมีประโยชน์เลยค่ะ ทุกกำลังใจของพี่น้องที่กดไลค์กดถูกใจให้จังสิถึงถึงจะเบิ่งบ่กดให้ก็ยังดีนะคะเนาะพี่น้องเบิ่งเล็กๆน้อยๆนี่ก็ดีใจให้ดีใจหลายค่ะ เพราะว่าเนาะเฮาก็เป็นมือใหม่ค่ะไร่นาสวนผสมนิดภูไทกะเทินนี่ก็เป็นช่องเปิดใหม่ใหม่มากก็ได้หลายเดือนแล้วล่ะแต่ว่าเฮ็ดแน่บ่เฮ็ดแน่บ่สม่ำเสมอได้ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าเป็นที่พอใจค่ะขอบคุณหลายๆสำหรับพี่น้องที่ติดตามรับชมนะคะเนาะผู้ติดตามสองร้อยกว่าคนนี่โอ้ยสองร้อยหนึ่งคนโอ้ยดีใจหลายสำหรับมื้อนี้ <laughs> เฮ็ดมาได้สี่เดือนละ <laughs> ได้ส่ำนี้ก็เอาค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ ชมป่าขิงไปเรื่อยๆนะคะเนาะผักดีมีประโยชน์ ขิงผักสมุนไพรไทยเพิ่นว่า <laughs>